ร้อนจังเลย เอาน้ำเย็นๆมากระแทกหน่อยเซ จริงจ้ะ โบบี อ๋ออยู่นู้นค่ะ อ้าวเธอคือเก่งแท้ ไปชมโพดมากคือได้เปิดร้านเสย เธอนี่จริงๆเลยนะ จริงๆเลยนะอิ่มทั้งบุญเอาทั้งบุญเอาทั้งเงินค่ะ
อยากสลบไปแล้วหรอก
แล้วได้นอนเหรอบอ
บอ
สวัสดีเด้อพี่น้องจ๋า
นี่บ่ต้องนอน
ไม่ต้องนอนค่ะเอาเงินค่ะ เอาอะไรอร่อยอร่อยอืมภูเขาไฟระเบิดค่ะเหมือนเดิม ไม่ใส่ขี้แบค่ะ ยิงวันนอนเหรอ
แม่สิไปงานอีกเดี๋ยวบ่นะ
เอางานใส่อีก
เรานอนตื่นแล้วเหรอเอาอีกวันนอน
เหรอ มาแต่ปักซองพี่น้องเอ๋ย
แดดเปรี้ยงปัง
ไปเอารับตังก็ไม่ได้ตังค่ะ
เป็นหยัง
ไม่รู้มันสิบเอ็ดตัวเลขค่ะเขาส่งมาจากต่างประเทศ
ส่งเกิน
บ้านเรามันมีแต่แปดตัวเลขกับสิบตัวเลขเนาะ เขาส่งมาอันเอียง เรียว มันต้องไปรับที่ประเทศไทยบ่พี่น้องคะผู้ใดผู้ฮู้คะ
ผิดคิว
เอา แล้วให้กัน อันร้านอยู่ฟังผลรับให้ได้บ่เนาะคะ มันต้องรับได้ไหม คนอื่นรับให้ได้บ่
อืม
เพราะว่าเพิ่นส่งมาเป็น หยังเรียวบ่ คันบ้านเฮาเนี่ยส่งมาแต่หยังวิเทิร์นยูเนียนบ่ กับไอ้มันนี่แกรมเนาะ
มันนี่ส่วนอะไร
เนาะแปดต่อแปด ตัวเลขกับสิบตัวเลขที่รับนะธนาคารลาว แต่ว่าอันนี้มันสิบเอ็ดค่ะมันก็เลย <laughs> ยิงแค้วนะคะ
เกินค่ะ
ไม่ได้ตังค์ ลูกค้าเป็นยังไงครับมันนี่ ปวดแขวเด้อคันไปงานดอกมาแล้วกินซิแล้วก็ปวดแขวใครจะกินแต่เบียร์มันว่าได้หย่ำ
หยุดลูก
ไปส่งน้ำทางไหนมา ตะกี้ว่าแซดหานางอามาลาว่ามื้ออื่นสิชวนนางไปเบิ่งหมอลำ สามีเพิ่นว่าสิขึ้นมาอีหลีสิได้ไปบ่
อายะอายะ มาอีกแล้วไหนบอกว่าไปสามเดือนไงอ่ะ
เฮ้ยสามเดือนนาง
คิดฮอดละส
คันิไปสามเดือนก็อาทิตย์หนึ่งคันไปอาทิตย์หนึ่งก็สามมื้อ
ไปสามหมื่นในหมื่นหนึ่ง
ไปสามมื้อชั่วโมงเดียว
ฮอด
คุณค่ะสรุปว่ารับตังค์ไม่ได้นะคะคุณกัญจนานะคะ ต้องต้องรอไปถามถามเอื้อยเพิ่นอยู่ฝั่งไทยก่อนว่าเพิ่นรับให้ได้บ่ มันรับแทนกันได้บ่พี่น้อง น่าจะได้เนาะเราก็ส่ง ไอ้บิลให้บิส่งไอ้รูปซื้อพาสปอร์ตให้เนาะ
ขนาดอะไรก็โอนเขา
น่าจะได้อยู่มั้ง ถามเอื้อยเพิ่นก่อนแต่ตอนนี้ร้อนค่ะขี่รถลงมาฮ้อน วุดๆอยู่สาวแสงนี่เธออึดจริงๆเธอไปสมโภชมาจนซอดแจ้งจังปังเธอก็มาเปิดร้านเซ้ยนี่ละ
โอ้ลูกค้าก็มาเอิ้นตั้งแต่หกโมงเช้า
นี่ละคนทำมาหากินเนาะพี่น้องเอ๋ย บ่ยอมรับยอมนอนค่ะเอาทั้งบุญเอาทั้งเงิน ส่วนเรานี่ก็ตะลอนตะลอนค่ะถ้าไม่มีเงินก็ไม่ได้สแต็กค่ะเพราะเราเป็นคนเป็นคนซื้อเราไม่ได้เป็นคนขาย
เอาทุกอย่าง
เอาค่ะมีคนขายบ่มีคนซื้อสิได้ขายบ่เนาะพี่น้องเอ้ยไปขายกันเบิดกับ
เนาะ ต้องมีผู้หนึ่งขาย
บ่มีผู้ซื้อแล้ว <laughs> ไปงานดองอุตส่าห์ไปงานดองแล้วก็ฟ้าวขึ้น แต่กลับลงมามือเปล่านะคะ ร้อนร้อนร้อนช่วงนี้ก็สิมีแต่งาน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 ดองพี่น้องเอ้ย หาเงินใส่ซองแถบสิบ่ทันแล้ว
เป๋าเป๋
อืม กระเป๋าแปนแฟนกับบ่อยู่
แฟนสิมาแล้ว
ปวดเหงือกได้เปล่าแล้วนั่นกินซีนกินไข่แล้วอุ้งอังเด้ งานดองฟังนี่ก็สิมีแต่ลมงัวขวไก่แหละพี่น้องเอ้ยมีแต่เนื้อค่ะขางัวขาควาย งานบุญกับขางัวขาควายงานดองกับขาควายขางัว จังว่ามางานใดก็มีแต่เนื้อแต่เนื้อเนื้อเนื้อแล้วก็กินแล้วก็ค่าแขวยำย่างอยู่อุ้งอ่างไปแต่กิน <laughs> มันค่าอยู่ในแขวน่ะก็พูดโลนึงล่ะค่ะ บ่ได้อยากดอกไปแต่ละงานก็มันมีแต่เนื้อนั่นนี่แหละ กินแล้วก็ปวดแข้ว ช่วงนี้แฮงก็งัวควายเป็นโรค แต่ว่าอยากซะน้อยไปติด
หมูก็เป็นเลย
ติดไข้เลือดดำน้ำงัวน้ำควายไปสิตายยิงแขวซะบ่คะ
อืม ดูซื่อๆก็สัตว์ยุบยับ
ตายก็ตายย้อนโรคประหลาดบ่ไหวค่ะ สักงักๆบ่หน้าดำหน้าดำเขา แต่ย่านเป็นไหมเขาคือจะอุ๊ย แต่ย่านจากโรคปีสัง
ไข้เลือดดำเลย
มาใหม่เรื่อยๆโลกกับพี่น้องเอ้ย โลกกับพัฒนาพัฒนาได้โลกนี่ แต่ว่าประเทศลาวมันก็บ่ค่อยพัฒนาคือโลกนี่เนาะ
จังว่า
<laughs> โรคภัยไข้เจ็บนี่พัฒนากลายพันธุ์ไปจังสั้นจังไส้ บ้านผู้ขาทั้งปได้สิพัฒนาจักเทื่อหนทางไงกลุ่มทีบอยู่หดมือละจักเทื่อหญิง
มื้อละเทื่อบ่ชั่วโมงหนึ่งแห้ง
บ่ โอ้ย หดมือละเทื่อแต่ละมือหดแต่ก็ ได้น้ำพอจะยิงแขวพอแล้วพี่น้องเอ้ยดังออกอาก
อีหลีเลยเป็นชั่วโมง
น้ำผัดสิบ่อยากแห้งคันน้ำแห้งใครอยู่เนาะ
จะมาบ่อยากเฮ็ดงาน บ่แห้งปานใด
น้ำก็บ่แห้งแล้วคนก็ใส่หลาย ในเฮือนแห้งก็ฮอดก็บ่แห้งเดี๋ยวนี้นะ
ได้เปิดโดดแล้วก็ดังกากกากแล้วก็เอาได้ไป
เออ สิ เจ๋งฮอดใดพุ่นแหละ พักดื่มน้ำเย็นๆก่อนแล้วค่อยกลับบ้านค่ะ
มื้อคืนนี้
ไปไปโซโพดนะก็ไปนอนนะอำมาลา
เอามาลา ซิวเลย
ยับกลับมายังนอนอีกอยู่
นอนเน็ตกุดจูดอยู่
คันว่าเลไปสมโพธิเพราะว่าไปนอนสมโพธิก็สมซื่ออยู่ว่าไปนอนสมโพธิอันนี้
นอนสมโพธิ
<laughs> แต่เธอเห็นยังอยู่นะ เป็นอะไรพี่นาง
เว้าว่ากันที่ลงไปบ่ลงครับ
เป็นอะไรพี่นางอิ่มบุญแห้งเบ้า
นั่นก็บ่รับ นั่นนั่นก็แบบ
คนหลายว่าจะเมื่อคืนนี่จักร้อยเขานับใหม่ ฮอดสี่ห้าร้อยอยู่บ่
แต่คนก็ใช้มันคืนนะ คนน่ะ
เอาบ่ได้เพิ่นประกาศบ่ ขึ้นไปมาแล้ว
ประกาศลืมลืมเงินจากเงินบริการแล้วก็
อีน้อย
ยังไม่จบ
คันมื้ออื่นคันบ่ได้ไปก็ เจ้าไปผู้เดียวเนาะ ผัวสิมาเหรอเฮ้ยเฮ็ดได้สั่ง
วันนั้นนัดหมู่จริงจัง
เอา
แจ้งใคร
เอาที่แรกมันว่าว่าวันอาทิตย์ที่
อืมแจ้งแจ้งว่า
แจ้งบ่ซะแจ้ง
มันผิดนัดเองมึงมาแล้วบอกมัน
หือ
มาแต่มันอยู่ชักชวนไปน้ำกัน
ได้แล้วคันมันสิจะไป
มันเรื่องไปไปไปจากไม้
อืม คันกูกูก็ไปกูก็อยากม่วนแต่บ่ คันมันไปไปแน่มันยังยังงยังยังอีพิษกันอีก
ว่ายังกระเมื่อยเลย
ให้มันนอน
บ่เป็นคำเว่า
โย
ทั้งผัวทั้งเมีย อืมสิไปเป็นเดือนนะบริพอเดือนครับ
โอ้ยเมียงามมันกินฮอดเมียมัน <laughs> หน่อแสง ฮึฮึฮึบ่ได้มีเสน่ห์เป็นโตเนาะได้อย่ามาล่ามันเฮ็ดวัดนั่นวัดนี่อยู่มันก็บ่เห็นว่าก็
แต่ก็มันกินฮอดกู
อันนี้น่ะไม่ส่วนค่ะ คิดฮอดไม่เสียอำมาลาน่ะก็คิดฮอดเมียน่ะแม่นอยู่ ตะอูก
ลงไป เชียร์กันเข้าไปพิกัดดิโว้ยหนักมาป่าคุยกัน
นางอำมาลากำลังได้ที่บ่ไปค้าแต่ไปป้อนเงินอันหมอลำ อีไปเสียไปใส่เสียมันเมื่อเชิงกันเลยอีห่อต้มมันนี่เสีย เอ้าพี่มอนตอบมาวันอะไร ได้สองธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารเกียรติ ใช้ใบสลิปตัวจริงนะ
นัดกันพี่น้องว่าจะไปปักช่องจ้านางผัดมาแหละไว้ว่า กูทำอีเถ่าอีที่ไปหายมันนางว่ามันไปขึ้นปักช่องห้างก็ขึ้นนี่เปล่าวะ
อืมออกจาก
เราจะทำก่อนมาแล้ว
เลิกกับนางเฒ่าออกจากงานเขาแล้วกะฉันก็ขึ้นเลย ใช่แล้วจ้าได้สองธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารเกียรติ เกียรตินาคินเหรอ
ตกลงได้ลงอีบ่บ้านบ้านผัวบ้านสงกรานต์
อย่าเฝ้าเอาอันนี้เอานอนบ่ทันได้
กูกับเด็กน้อยก็ต้อง สงกรานต์ก็ตอนแรกเขาบอกกันจากปักเกิดจากไปไปเล่นเนาะ
มันต้อง
มัน เอฟซีเอ็มน้องเอื้อยยังก็สิมาเด้มาสงกรานต์พอดี
อืม อืม
รถก็จะบ่ได้ว่างเลย
ก็คือสิไม่ได้ไป ไม่ไปก็ไม่ต้องไปไม่เสียเงินแล้วก็เล่นแหกปากอยู่แถวเดินแถวทางนี่แหละ
เนาะมันเล่นแค่นี้
แต่งตัวสวยๆ เขียวแดดอื้อๆแต่ว่าเราว่ามันต้องมันต้อง
กินบ้านนั่นเล่นบ้านนี้เนาะ โอ้บ้านเล่นบ้านนี้
ใส่ใบสลิปตัวจริงนะ แล้วมันจะเอาได้บ่คะบัดนั้นได้ใบสลิปตัวจริงกันนี้มันกับเขาก็ส่งมาให้แต่แบบ
มึงก็แคปในช่วงไปละตัวจริงคือแบบ
ก็ส่งไปให้เราเลยดิ
อืม ก็นั่นนี่เลย มันจะเขียนตัวเลขก็แบบ
อกอ่างเด้ ก็พอแทกถอดหมวกไปแล้วพี่น้องเอ้ยมัน
มันฮ้อนมันแดดดีเนาะโอ้ยอยากตาย
มันฮ้อนมันแหม ใส่ปิดไว้นั่นนี่ค่ะเปิดออกมาแล้วก็ฮ้อนวุ่นวุ่นอยู่ขี่รถไก่ทางก็ฮ้อนวุ่นวุ่น
เมื่อคืนนี้อุ้ยไปนั่งเขาพาไปนั่งอยู่ในตึก
แม่ก็ฮ้อนแล้ว
ในศาลาฮ้อนก็อยากตาย
ย่านพยานฝนตก
ชดชดชด
เมื่อเช้านี่ตกปลอกปอกแปกปลอกปอกแปกอยู่นะ
ไปไปหาขนมปังมากินหันนะ เค้กเป็นก้อนน้อยหน่อย
ร้อนๆอย่างนี้ก็กินน้ำร้านแสงจันทร์นะคะ
เอามาพั่วมามึงมากินบ่เอามาลด
หมดไปแล้วค่ะแก้วหนึ่ง อืม เห็นอะไรสิได้เงินเลยอีน้อยขนาดนี้นะ
งานมืองานดอกแป๊บกับช่องงานนะฮะเนาะ
เธอน่ะสองฉันน่ะสาม
แต่ก็ตื่นมาแล้วก็งานอีกกูนะ
อ๋อแต่แต่ว่าตื่นมานี่ฉันบ่มี
ตื่นมามีอีกบ้านบ้านนั้นหิน
ช่วงนี้ค่ะช่วงเดือนสี่นี่พี่น้องเอ้ยมีแต่งาน
โอ้ ย เงินบ่ทันออกก็มีแต่งานจนบ่มีเงินเลยนั่น
<laughs> แต่เจ้าบ่มีเงินแหละก็อะไรสิทำได้พี่นางบ้า บ่มีเงินเงิน
เฮ็ดบุญก็จนทุกข์
นั่นบ่ เดี๋ยวมาว่าเรื่องบุญ
<laughs> เฮ็ดเห็นบ่ได้
เฮ็ดบุญปฏิมาจะถูกอหย่างไผสิเฮ็ดบุญให้มันถูกเออ บ้าบอเหรอ
นี่อื่นบ่มีบ่ นอกจากสตรอเบอรี่
ขนมอะไรน้องทำ
มีอย่างอื่นเยอะ
ทุจ้าน้องทำสวัสดีหรือยังคะ
สบายดีป่าลุง
ให้ภาษีนะมันหนึ่งเราไม่ต้องมาอีก
มึง มื้อนี้คือได้มานำป่ามาลา
เดี๋ยวเขามากินน้ำปั้น
นางตุยนะเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยคนเอาของทานนั่นพายเซเมื่อค่ะ ขนเสบียงมาไว้ด้วยกิน
เฮ้ย กูว่ากูจะบ่กินยังกูยังก็ยังว่าหันใจบ่ออก <laughs> กูกินนะจัน
พักกันอิ่มของทานพี่น้องเอ้ยกินจน
แจกแล้วเราก็เลาะกินฮะ
พักกันกินอิ่มไรจนหายใจบ่ออกเพราะว่า
แต่เมื่อวานลงทานหลายเด้
อ่า จะไล่เติม
ข้ามพอห้องเฮาเบิดแล้วก็มีเจ้าอื่นมาอีก
ตอนนี้สตรอเบอรี่หลายกว่า
ไปเอาบ่วงมาเอาบ่วงมาสามอัน
ยุงยิงยุงยิงยุงยิงกะลงทานกะเอาเอายุงยังยุงยัง
แต่บ้านใกล้เฮือนเคียงน่ะบ้านเขาเจ้าเราสิลงมาข้ามเนาะมีแต่บ้านเฮาลงไปลงก่อนก่อนหมู่เลยแหละ
อืม อาหารอาหารในอันโรงอาหารเขาเจ้าก็แซ่บเลยเนาะ
ลงอาหารคาราโอเคเฮ้ยบ่มีแบบบ่มีเนื้อมีหมูมีหยังเลย
อืมมีแต่อาหารเจสำหรับ
อืมมีอาหารเจผักหญ้าคากิ้งแกงผักแกงหญ้า
คนที่มาจำศีลผู้มานั่ง
มันละแซ่บ
เพื่อนสาวมึงน่ะบัดนั้นเพิ่นไปนั่งอยู่หน้าวัดเฮ้ยสิทาอันนั้นอยู่หั่นบ่
ก็ไปนั่งเล่นน้ำนางอยู่หันแหละ
เออ
อืมนางก็เป็นตัวแทนของสวรรณเขตจะขึ้นไปประกวด
โอ้
อยู่เวียงจันทน์
นางว่า
จ้า
ค่ะ
อืม
สิได้ที่เท่าใดล่ะ
ซอยเสียให้เตะนี่เด้อเฮ้ย โหวตติ่งเก่งเว้าปีน
โอ้ยก็เก่งหั่นแหละ
เว้าเกินความจริงนั่นเทื่อก็ได้
อืม
มันเทื่อก็เว้าตามความจริง
เกือบสร้างนางต่ำมาจาก
รายละเอียดของนางพี่หางว่าว บุญบ้านนั่นบุญบ้านนางเขียนรายละเอียดบนไทยนี่
<laughs> อ่า อืมนางเขียนไว้เบิดชาตินางสิฮู้บ่
อืม โอ้ยบ้านนี้คือมาซ้ำกันแท้บ้านนี้ก็ไปตะโกนจากที่ไปบ้านใดนะจูพร้อมกันเมืองจะพอกจะพอดผู้
อืม อ่ะ
โอ้ยตายแล้วก็
นางไปสู่งานอะไรนะเครื่องคายนางน่ะจนมองออกลอกอยู่
อืม
จังว่า <laughs> ไปท่วงว่าเฮ้ยมือใดอันนี้น่ะของขายตัวของกิฟต์ช็อปเท่านี้น่ะ
นางก็
กับมือหนึ่งนี่แหละเฮ้ยเอามันคือมองเธอบริษัทจักเตือพ่อกูว่า
<laughs> ไปกัดนางว่า
ไปหาอันกัดนางอีกได้
นางว่าฮะ นางไปขายหนานาข้างหน้าแล้วเนี่ยไปขายข้างหน้า
เอาเอาตัวนี้มันสตรอเบอรี่หลาย
อืม
เขาไม่มาให้เสียเงิน
เดี๋ยวรับสายพี่
ไม่ได้มีดอกของยังไม่ได้ขายนางว่าเอาไป <laughs> ติงก็
เออ ขออนุญาตรับสายพี่หม่อนกัน
ติงก็เลย
จ้ะเธอเท่าก็มาแล้วนะคะ
โทรถามแบบแบบ
อีนี่
เสร็จถาม
อืม อะไร
กว่ากูสิลงได้ติดเพลงนะกะ กูมาตัดมาอีก
ก็ติดแต่ว่ามีแต่เพลง
เพลงอะไรอย่างนั้นนั่น
ในงานเพิ่นอยู่พุ่นเขาไม่ได้เปิดเพลง
มือแรงเนาะอย่างน่ะติด
อืม เยอะกับมือแรกเนาะแล้วเขากะ <laughs> เพิ่นเพิ่นเขาบ่ได้ชวนเพิ่นได้มือแรกเนาะนะ <laughs>
เพิ่นเสนอหน้าบอก
เพิ่นเป็นเสนอหน้าไปซ้ำล้อมปอมปีกมันติดชม
ติดแล้ว
<laughs> เข้ามือแรกเนาะเขากับผัวเมียเขาพุ่น <laughs> เนาะแจง
ตกลงไปหรือมื่น
ไปใช่
มาลำหลัง
เรื่องอะไรมือ
น่าให้
เออ
น่าให้จ้ะ
เพชรคุณชาย
สรุปว่าก็ให้พี่เพิ่นเป็นธุระให้ซะก่อนพี่น้องเอ้ยสิได้บ่ได้ก็ได้จังว่ากันอีกเทื่อนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาแวะกินน้ำเย็นๆจากร้านแสงจันทร์ค่ะเธอเท่าก็มาค่ะ
นี่มึงมาให้มึง นั่งแต่งคอนเทนต์แบบเบิ่งหมดแล้ว มันจะสวด ฝรั่งมาเป็น
อามาลาว่าสิขึ้นปักซองอีกจังใดก็
นั่นแหละ นั่งอัน
สิกลับขึ้นปักซองน้ำนางอีกบ่จัก
จบ ฝรั่งเป็นยังไงไป
เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
เบิ่งหมอลำเรื่อง มื่อละกูให้มึงเบิ่งอยู่